สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมพอดีผมไปเดินที่ช็อปร้านขายวัตถุดิบชากาแฟนะครับผม ปกติชาเขียวตรามือเนี่ยผมก็จะเจอตัวนี้นะครับเป็นสูตรแบบต้นตำรับนะครับ ตัวแพ็กเกจจะเป็นสีเขียวเข้มประมาณนี้นะครับแต่แต่เมื่อวานนี้ผมไปเจอตัวนี้สีมันจะออกเป็นแบบ สีเขียวออกไปทางโทนเหลืองๆนิดนึงนะครับก็จะเป็นสูตรแบบเข้มข้นนะครับที่เขียนว่า extra extra green นะเข้มข้นผมไม่แน่ใจว่าสีเข้มกว่าปกติหรือเปล่าเนาะ อ่าวันนี้ผมก็เลยจะเอา ทั้งสองตัวนี้นะฮะมาลองชงดูนะครับว่า สีของชาเขียวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวสูตรต้นตำรับก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองชงดูนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ดูสีใบชาก่อนนะครับ อันนี้สูตรต้นตำรับนะครับสีใบชาประมาณนี้นะ นะครับผม วันนี้เราจะชงผ่านเครื่องชงกาแฟเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้ด้ามชงแบบ single shot เหมือนเดิมใช้ตัวใบชาหนึ่งช้อนโต๊ะครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะ ทั้งสองตัวนะครับ ใช้ใบชาเขียวตรามือสูตรต้นตำรับนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพรมน้ำ ร้อนลงไปที่ใบชาก่อนสิบวินะเพื่อให้ตัวใบชามันบานนะฮะ ปล่อยทิ้งไว้สิบวินะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิประมาณนี้นะฮะ ผมจะใช้น้ำชาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะชงแบบสูตรง่ายๆแล้วกันนะครับก็ใช้นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดอย่างละ สี่สิบห้ามิลลิลิตรนะฮะ จะได้ดูสีชาแล้วก็ดู รสชาติ ของน้ำชา เพื่อเปรียบเทียบกันนะฮะ ใส่ลงไปแค่นี้เองนะครับ ความหวานเนี่ยเพื่อนๆก็ลอง ไปดูนะฮะว่าชอบหวานน้อยหวานมากนะครับ เป็นสูตรต้นตำรับนะครับสีชาจะประมาณนี้นะครับชาตรามือนะฮะเดี๋ยวแก้วต่อไปจะเป็นตัว X Extra Green นะฮะก็คือแบบสูตรแบบเข้มข้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตัว ใบชาก่อน ใบชา ใบชาผมว่ามันจะมีความละเอียดมากกว่าตัวแบบสูตรแบบต้นตำรับนะ สำหรับตัวสูตรเข้มข้นนะครับน่าจะตัวนี้น่าจะจะละเอียดมากกว่านะฮะเดี๋ยวผมดูให้ดูตัวนี้ด้วยแล้วกัน อ่ะอันนี้แบบดั้งเดิมนะครับผม อันนี้แบบ เข้มข้น อ่ะเดี๋ยวไปดูสีกันครับผมใช้วิธีการชงเหมือนกันครับ ก็ใช้ตัวฟิลเตอร์แบบ single shot ตัวนี้นะฮะ สกัดน้ำชาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะพรมน้ำร้อนไป สักนิดนึงก่อนนะฮะแล้วปล่อยทิ้งไว้สิบวิเหมือนกันครับ ใช้น้ำชาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับผม โอเค นี่นะครับสีชาสูตรเข้มข้นแบบที่ยังไม่ปรุงนะฮะ สีก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมองจากตาเปล่าเดี๋ยวเราปรุงก่อนนะครับว่าสีมันจะเป็นยังไง ใช้นมข้นจืด สี่สิบห้ามิลลิลิตรเหมือนกันครับ อ่า แล้วก็นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตรเหมือนกัน ชงให้ละลายครับ ผมว่าสีมันก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ บอก Extra Green แต่ว่าชงเขาจริงๆแล้วเนี่ย สีมันก็ไม่ได้ต่างจากตัว ดั้งเดิมมากนะครับ เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบแล้วกันแบบเข้มข้นนะครับอันนี้แบบดั้งเดิมผมว่ามันไม่ต่างกันเลย แทบจะคล้ายกันแต่ว่าตัวสีชาของฝั่งที่เป็นแบบเข้มข้นเนี่ยมันจะออกโทน เขียวออกเหลืองนิดๆนะฮะตัวนี้จะออกเป็นแบบสีเขียวมนๆ สีนวลๆนะฮะตัวนี้จะออกสีเขียวออกมาโทนเหลืองๆหน่อยๆโอเคแก้วแรกจะเป็นแบบดั้งเดิมก่อนนะครับสูตรที่เราใช้ประจำนะฮะสี จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม อันนี้ผมใช้แก้วขนาดยี่สิบออนซ์นะฮะ อ่ะเพื่อนๆก็มองตามเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ต่อไปเป็น แบบเข้มข้นครับผม Extra Green นะฮะ ผมว่ามันก็จะ ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับสำหรับสองสีนี้คือทุกอย่างเนี่ยผมเหมือนกันหมดเลยนะเครื่องปรุงปริมาณระยะเวลาในการสกัดน้ำหรือเพื่อนๆใช้ตัว ถุงกรองก็ปริมาณน้ำความร้อนก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับสีชาเนี่ยจะออกมาใกล้เคียงกันเลยนะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้ออกเป็นสีเขียวแบบนวลๆหน่อยตัวนี้จะออกมาโทนแดงโทนเหลืองประมาณนี้นะครับแต่ ถ้าไม่บอกว่าเป็นคนละสูตรเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูรสชาติกันครับว่ามันจะต่างกันหรือเปล่า เติมฟองนมให้ดูหน้าตาดูดีนิดนึงนะครับ แบบดั้งเดิมก่อนเนาะ อันนี้เป็นแบบสูตรเข้มข้น Extra Green นะครับ ชิมดูก่อน อืม ก็เป็นรสชาติที่เราคุ้นเคย นะครับ อ่ะ ทีนี้เป็นตัวนี้ กลิ่นแล้วก็รสชาติเป็นแบบที่เราคุ้นเคยเลย ก็คือเป็นออกสไตล์ชาเขียวตรามือโดยทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ Extra นะครับ อืม ผมรู้แล้ว Extra Green จริงๆ มันไม่ได้เน้นที่สีหรอก ตัวนี้มันจะออกสไตล์ออกแนวมัทฉะมัทฉะนะครับ แต่ผมเดาเลยว่าจากที่ผมลองชิมดูนะครับ มันเหมือนกับเราใส่ตัว ผงมัทฉะหรือว่าไซรัปมัทฉะ คือใส่มัทฉะเข้าไป อืม อันนี้ อันนี้เข้าท่านะ อันนี้กลิ่นสำหรับใครที่ชอบชาเขียวนมสดสไตล์มัทฉะ หรือเป็นสไตล์ที่ผมชงอ่ะก็คือใส่ตัว ผงมัทฉะลงไปสักนิดนึง หรือว่าไซรัปมัทฉะลงไปสักหน่อยนึง ถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะครับ ผมว่าก็โอเคเลยนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวมัทฉะนะฮะ นะครับผม ส่วนตัว ตัวดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นชาเขียวโดยทั่วไปที่เราเคยกันดีนะฮะ กลิ่นจะออกเป็นแบบ standard คือเป็นแบบดั้งเดิมนะครับ อ่า ตัวนี้ออกแนวมัทฉะ จริงๆผมชอบตัวนี้นะ ส่วนตัวเนื่องจากผมที่ร้านผมลูกค้าจะชอบอ่าชาเขียวออกมีกลิ่นมัทฉะหน่อยๆ แต่แต่ถ้าเกิดเรามีทั้งสองตัวติดร้านไว้นะครับ ลูกค้าบางคนไม่ชอบเราก็ใช้แบบดั้งเดิม ถ้าเกิดลูกค้าบางคนที่เขาชอบแนวมัทฉะเราก็ใช้แบบ extra ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ คือตัวนี้แน่นอนเลยออกแนวกลิ่นของชาเขียวมัทฉะ คำว่า extra green ที่ ที่พิมพ์บนบน บนอ่าซอง บนถุงชาเขียวเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวกับสีหรอก สีมันแทบจะคล้ายกันเลยเนี่ย มันน่าจะเกี่ยวกับตัวตัวกลิ่น รสชาติของของชาเขียวมากกว่านะครับ สรุปเลยนะครับสำหรับชาเขียวตรามือทั้งสองแบบนะครับ แบบดั้งเดิมก็คือเป็นชาเขียวตรามือที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือเป็นชาเขียวนม ถ้าเกิดเรามาชงเนี่ยเป็นชาเขียวโดยทั่วไปที่เรา รู้จักกันดีนะครับสำหรับตัว Extra Green เนี่ยตัวนี้นะครับผม ชิมแล้วตัวนี้ก็คือจะเหมือนกับใส่กลิ่นของมัทฉะลงไปด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มีมาฝากประมาณนี้นะฮะก็เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปทำดูกันนะครับผมหรือว่าใครจะชอบแบบดั้งเดิมหรือว่าชอบแบบ Extra ก็ลองซื้อมาลองชงดื่มดูก่อนที่เราจะทำขายนะครับผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ